เอาละครับผมเมื่อวานไปฟังมานะครับผมกับ เอ่อ Earth DeFi นะฮะซึ่งผมสนใจอย่างหนึ่งนะพอดีไปฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราดูเจ๋งดีเหมือนกันนะ เอ ไอ บวกเว็บสามนะครับบวก Personal Health Care นะครับผม Unic นะครับผมซึ่งเป็น Ecosystem อันหนึ่งที่ อันนี้เป็นตัวฟรีนะฮะ ใช่ Mint Mint Price Page ฟรีนะครับผมซึ่งผมก็บอกเสมอนะครับผมว่าถ้าของไม่ฟรีผมไม่เอามาแจกนะฮะ ผมไม่อยากให้คุณเสียตังค์นะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งต่อให้คุณเสียตังค์ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะทำให้คุณนั้น มั่งคั่งขึ้นได้โดยทันทีนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมบางอย่างอ่ะของฟรีแม่งได้เงินเยอะกว่าอีกนะครับผมก็ ก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็คืออันนึงนะเป็นสตาร์ทอัพอันนึงที่เป็นที่ใช้ เอ ไอ เทคโนโลยีนะครับผมสรุปคร่าวๆนะครับใช้คำนี้ดีกว่าก็คือ เป็นการที่เข้าถึงนะครับผมการบริการทางการแพทย์ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำหลายอย่างนะในความคิดผมนะครับผมแล้วก็ ถ้าบอกว่าไม่มีตัวตนก็คงไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่ลงมาลงมานะครับผมคือด็อกเตอร์นะคือหมอนะหมอหมอหมอ นะครับหมอจริงๆนะฮะซึ่งถามว่าระดับพวกนี้มาชงลงโชว์หน้านะครับผมก็ก็โอเคฮะเราก็รู้สึกว่ารู้สึกปลอดภัยนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่เป็น partner ที่น่าสนใจคือโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะ กับเซเว่นอีเลฟเว่น นะฮะ แต่น่าจะเป็นเซเว่นเกาหลีนะผมไม่ผมไม่แน่ใจว่า เจ อาร์ ข้างหลังหรือ เค อาร์ ข้างหลังมันคืออะไรนะฮะมันไม่ใช่ไทยแน่ๆนะครับเท่าที่ผมรู้นะครับ ก็สิ่งที่เห็นเราก็ค่อนข้างปลาบปลื้มนะครับผมว่าถ้ามันทำได้จริงๆตามที่เขาบอกนะครับผมแล้วก็ ได้ใช้ประโยชน์จริงๆตามที่เขาบอกนะครับผมก็น่าจะ น่าจะ work นะครับผมใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็แน่นอนฮะ NFT ก็มีใช้เวลา ประมาณ สองเดือนนะครับผมถึงจะปิดนะฮะ แล้วก็นี่เป็นสามวันนะครับในการเข้าเข้าถึงนะครับในการซื้อซึ่ง ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะฮะใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่า ผมไม่ได้รู้สึก อยากซื้อสักเท่าไหร่นะครับผม คือ ในพื้นฐานนะครับผมคือคุณไม่สามารถใช้งานมันได้นะฮะใน ประเทศไทยนะครับ ใช่ครับคุณยังไม่สามารถใช้งานมันได้ในประเทศไทยนะครับเพราะว่ามันติดข้อกฎหมายในการใช้โทเค็นอยู่นะครับผมซึ่ง ในอนาคตอาจจะมีโอกาสในการใช้งานนะครับผมแต่ถ้าคุณซื้อมาเพื่อจะใช้งานจริงเนี่ย คุณยังใช้งานไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันผมไม่คิดว่ามันจะมีคนรับนะฮะ แต่ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราต้องดูกันต่อไปนะครับผมว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรในอนาคตบ้างนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ละท่านนะครับผมผมไม่ได้ก้าวล่วงอยู่แล้วนะครับผมก็มาแนะนำตัวฟรีเฉยฮะว่าถ้าคุณสนใจนะครับคุณอยากเข้าไปฟังไปชมนะครับผมหรือเข้าไปดูนะครับผมมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจสำหรับการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ใน เอ ไอ Heart Expert นะครับผมซึ่งก็ถือว่าการใช้ เอ ไอ ในการตรวจสอบสภาวะของคุณนะครับผมหรือ สุขภาพของคุณเนี่ยอาจจะ ดีกว่าที่คิดไว้ก็ได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะซึ่ง เราไม่ได้ค่าโฆษณาเชี่ยอะไรเลยนะครับ <laughs> ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่เออ พี่เอิร์ธแก ค้นคว้านะครับผมแล้วก็หามาให้เราฟังนะครับผมก็มาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับผมว่าเอ้ยมีอย่างนี้ในในโลกแล้วนะเกาหลีทำแล้วนะซึ่งคนไทยก็มีทำนะครับผมแต่ ยังเป็นระบบที่เป็นระบบ manual นะครับผมซึ่ง ของเกาหลีเป็น เอ ไอ เลยนะครับผมคือใช้คนน้อยที่สุดนะครับผมน้อยจนแบบแทบจะไม่มีคนนะครับผมเนี่ยน่าน่าน่าตกใจนะครับผมว่าเฮ้ยเทคโนโลยีมันไปได้ไกลนะแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับผม เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรมาบอกให้นะครับผมแต่สำหรับใครที่อยากจะไป premint ก็ไปลงกันได้นะครับผมติดตามเขานะครับ retweet ก็แค่นั้นเองนะครับจบละ อันนี้ฟรีนะครับผมไม่ได้เสียตังค์นะ ติดตามกดติดตาม retweet หัวใจนะครับผมแค่นั้นเองจบละ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ